สวัสดีค่ะอิสานบ้านบะฮี
เอามาลองเอามาลองบอก
มื้อนี้สิพามาแกงอิหยังนะน้ำไม่ส้ม
ก็มันมาออกอ่ะก็ค่อยฉีกอันนี้ละ
ใส่บักไอ้ใส่ใส่ไก่
เนี่ย เขาไม่ได้เรียกโง่เขาเรียกมันฉีกไม่ออก
ฉีกจนเจ็บมือ
ฉีกได้ก็มีแต่แบบนี้ลง
ตำบักพริกกัน
ค่อยฉีกก็ได้อันตอนแบบฉีก
สวัสดีครับ
เอาเมื่อวานนี้ฉันเห็นแตงแตง
ได้
หมาจะมาทำเมนู
หมดแล้วเหรอ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับสูตรสว่างแดนดินครับ
เจ๊แล้วกินเมื่อไหร่หวานของเรา
กับป้าปุ้มอีกครับ
เป็นสูตรนะนะ
เป็นสูตรครับเป็นสูตร
เอามาอีกเนี่ยซอสมันเมื่อไหร่ได้ซอส
คุณป้านี่ก็ต้องตำใส่เกลือนะมั้งตำใส่โคก
ตำใส่โคก
ครับตำพริกก่อนครับ
เอาแอต้องพริกใส่หยัง
เออ
ตำบักพริกใส่หยัง
เอาไปโก
ใส่โคก
ขั้นตอนแล้วก็ ตำตะไคร้คันคนบ่มักตำก็
กับข้าวนิดหน่อย
หั่นเอาครับตะไคร้ครับ
เขาเรียกว่าแตง
แดงไหน
แตงกวา
ใส่ใบบางหลักน้ำครับ
แตงกวาหมดแล้ว
โอ้ยเห็นมันขึ้นสายระยากันนั่นเลย
ก้อยข้าว
เนี่ย
ใบมะกรูด
ปุ้นบอก
ยากันปลาดิบ
ตำให้ละเอียดครับ ตำมาละเอียดว่าบิดใส่ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ไก่บ้านครับ
นะ
เราไม่เคยไปเนาะ
พ่วงไข่เครื่องในครับ
แต่กับตัวเราไปเลยอือๆเลย
โอ้โหมันตัวหรอ
ตอนนี้ป้าแล้วก็ ตำพริกครับ
โอเอ๋มาเอาพริกให้ดู
บักเพชรไถเอง
ผม เริ่มบอกว่านี่เราไปสมมาจากสว่างนะครับเด้ออำเภอสว่างเห็ดไปกับมือครับตัวนี้
นี่หลายบ่
ทำมากับมือครับ
โอเค
คุณคุณป้าบอกสว่างนะคุณป้าบอกนั่นบ่
หันมาหาอย่างนี้
ตำบักพริกกระจำไปนำขอไป
ตามเสียงหันมาทางนี้สิ แต่มึงว่าตามมึงกูก็ย่างไม่แห้งแล้ว
ขอไปเด้อพี่น้อง พริกมัน พริกมันสุน
ครับครับ ครับ
ส่ง
ครับตอนนี้ก็
เรื่องพ่อแม่ว่าว่าตี
ใส่พริกนะครับเด้อ
เรื่องพ่อว่า ส่งมาอย่างวะ
ครับผมจะใส่พริกลงไปในหม้อ
คือสิภูมิใจเพราะอายส่ง
โอ้ไก่ที่แข็งเลย
ใส่ไก่ลงไป
เงินมา ไหม เมื่อหลังบอกว่าส่งเงินมาสิภูมิใจ ไอ้ห่างอย่างมันเคยเลี้ยงน้อง
เอาไปคั่วครับ
พะแยงเครื่องในครัวผมกันเลยเหรอ
เออ
คั่วน้ำกันแล้วน้ำกันไปเลย ให้หอม
ทั้งไข่นี่นะ
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยน้ำมันก็พอแล้ว
ใหญ่กูเรื่องหีเหี่ยว
ผมต้องใส่น้ำเนี่ยผม
ไอ้สาย เอ๊ะ ไปเลยหนีเที่ยวแล้ว เย้ค่อยเห็นเลยเย้ค่อยได้ลอยเลย
ครับผมนี่นะครับ หอยหอมๆครับ ว่องไข่ โอ้แต่แสบแต่กินครับ
ขอบคุณการรับชมยอดวิวที่ส่งให้เพลง เรวตะนักนักเรียน
ไข่ใส่เลยบอก
ใส่ไปเลย ก็ไปขูดเอาอีตูใส่ที่หลัง
เออ ใส่
ขูดใส่
ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ อาหารอิสานให้กินง่ายๆทั้งสิ้นแหละครับ แกง แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม ครับ
เนี่ยน่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ
ร้อนๆครับ
มันบอกว่ามัน
พี่น้อง เออ
ต้องขี่ขวด
จะกินขนาดเลย ทั้งไข่พ่วงไข่ทั้งเนื้อในทั้งไก่เนื้อไก่ครับ
เผื่อว่า เอ้ยมันไม่ได้เลยว่ามันต้องขี่ยางมันบอก มันด่าตรงเป็นนอนิดหน่อย ก็บ่ขี่อ่ะ ขี่บ้าน
ครับพี่น้องครับ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายทอดสดไงคะ
<laughs> อยากดูใช่ไหมมาดูแล้วมาดูแล้ว คั่วไก่ให้สุกครับพ่อ แล้วก็ใส่แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ลงไป เออ
โอ้เดือดดีครับ
คักแล้วกันเลย นี่นะครับ สีสันนี่สิแหละครับ
โอ้ฮ้อน
คั่วไก่ให้สุกก่อนครับ
อืมขัวไก่กินซื่อๆก็แซ่บคักเนาะ
แซ่บแล้วโรนี่แซ่บไก่บ้าน
ไก่สุรินทร์จ้า
ไก่บ้านจากสุรินทร์นะจ๊ะ พอละป้าเอานี่ใส่หน่อไม้ใส่
ทำไมสมยี่ดวงมาสั่น
ผ่าผ่า ผ่าจับให้ อืม ก็ได้เข้ากันครับ
ไก่ออกไข่ ไข่ไก่พี่น้อง
ไข่ไก่กับนี่ครับพวงไข่ไม่ไข่ สี่โมงป่าเรื่องไหน ไม่ได้ป่ะ
อืม แซ่บ
เปรี้ยวเดี๋ยววะ
อร่อยอร่อย
ป่าป่าว่าอร่อยแล้วป่าว่าแซ่บแล้วคือ แซ่บมันวะนี่แหละสีสันครับ
ฮัด จะกินผัก
แกงหน่อไม้
แซลมอน
ครับ
มันเก่าก็เนาะไม่กินดิบนะ
เติมน้ำลงไป
กินเยอะจะหรอ
เครื่องหม้อพอดีครับพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินดิบเนาะ
เอาไปสดน้ำมันฮ้อนครับพี่น้อง
แซลมอนอะไร
ครับปูไปก่อนครับไก่เปื่อยๆครับไก่เหนียวบ้านเฮาไก่มันเหนียวไก่บ้าน
ข้าวคลุกปลาทู
นี่
สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง
ปูจักหน่อย
ข้าวคลุกปู
สุดเท่านั้นแหละ
ก็
อุ้ยจ๋า
คะน้าฮ่องกงพันพริก
กินฟ้าไปป่า
ปลาเค็ม
อ่า ได้ป่าเราถึงหิวเข่าว่ะตักแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย
กินมาเดี๋ยวท่านเนี้ยไม่หงอกเลย
ตักแล้วครับพี่น้องเอ้ยลุยแล้วครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้
อีติวนี่อีติว
เอ อ
ชาววรศิลป์ทับทิม
เอ้า
ตักตักแตงแห้งตักออกก็
คุณป่าสายครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณป่าสายกันมากครับเนี่ยคุณป่าออกกันมากครับเนี่ย นี่ต้องสูตรป้าออด้วยตรงนะครับเนี่ยสว่างครับสว่างอำเภอที่พ่แค่แจ้ง
เอาเสียบสดก่อน
ไม่ได้ไม่ค่อยมืด
ไม่เคยแจก อำเภอถือว่าเคยแจก
ว่าพิษอีกแล้ว อำเภอเดี๋ยวว่าแค่เหมือนกันว่าสว่างแดนดินครับ
ในตักเพื่อนเลยเหรอ
ว่ายกหอนะ
เออสว่าง
ไม่กินเรา
อันไหนคุณป้าฝีมือป้าปุ้ม
เอามากิน
สูตรสว่างแดนดิน คุณว่า
ใครนี่
ป้าออกว่าผ่านบ่
พ่อใหญ่บ่ ต้องจ้า
จ้ะ
สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง
โอ้ของย้อนหอนเลย
นี่แบบประวัน
อืม
กินแกงไก่ไปก่อน
กินเพื่อเป็นพิธี
มันคือแห้งไหม
ไหม
ได้
ข้าวเหนียวบ่
เอาใส่ไปลงหมู
อืมเอาพ่อใหญ่
เป็นอย่างแล้วที่
สดร้อนๆนะครับเนาะ หมอใหญ่ๆ
มันแกงหน่อยเนาะ
แซ่บแซ่บ
เออ เรื่องไหนภาษาแซ่บป่ะ
แซ่บจ้า
แซ่บจ้าแซ่บจ้า เอาเข้าไป
อืม
อ่าวันนี้ด้วย กินน้ำพัน ซิมก่อนเขากินตอนแรกกินไปกิน กินกับกินกับไปก่อน
กลับก่อน
เรียน
มันไปแล้วหนึ่งถ้วยครับพี่น้อง ตัวที่สองตายแล้วครับ
สดน้ำพี่น้อง สดน้ำมันฮ้อน
กินตามสถานะครับคือแบบ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับแบบนี้ครับ
เออ เมานี่คือสิซื่น
เนี่ย มันเหมือนน้องจะไว้ตายเลยน้อยกิน
อ่า
ขนาดมันกินคำคำไม่ได้น้อยกินน้องไปต้น
มีแต่ผู้กินเก่งพนนะเออยายสายว่าซั่นจังได๋ล่ะสิได้กินเบิด
เออ
ไอ้ลูกที่โมงเรียน
คือได้ว่า
โอ้โหเขาเปล่าอะไรดูเขาใส่ได้ไหมเนาะ
เออเออไปก็ได้ หลอดก็ยังว่ากินแกงน้ำมันสุกเจอกับเรามาเมา
เมาแล้ว
เด้อจะลอยไปเด้อ
ไม่เอาหน้าตักมาเด้อหน้าตัก ลุงยุ่น น้องโยเด้อครับ ร้านกล่องไปเนี่ยครับเอาได้ครับ อย่างเงี้ยรุ่นบ้านโน่นหน่อยสารคาม
สารบันดงหน่อย
ว่า ไม่อยากว่างสอนเลยครับ
เอาเท่าบ้านน้องโดนเจ้ามีฮอตโมสิบสามอยู่บ่เท่า
ครับ
ถ้าเรายังบ่ซื้อสาม
เอายังไงครับ
คือซื้อเลยอยู่ไม่ยอมไม่อยู่
เอาไปยังมากแล้วคุณก็ได้ แต่แป๊บตายจะว่านี้
ไม่ว่าน้องโดนบ่ แล้วอยู่คนเดียวก็ไม่เมีย สิบสาม
เออ จะสอนอะไรไป
แต่ได้อยู่ว่า ดูเลย
สอนอะไรก่อน
ไปลองฝีมือเกียรติ
อืมแต่ก็ตายแล้วไปด้วย
มาเอาว่าวงแล้วไป
ทำไมมันทำมาเค็มมาติ เค็มบ่ได้ขอสอนนะจ๊ะจ้ะ
อะไรกันหน่อย
เมื่อบ่ แซ่บพี่เน้อ
พอดีละ
บอกปากบอกเลยอาจารย์ อาจารย์ปากบอกเลย
เบื้องหลัง
สีแซ่บ
ฮะอยู่เบื้องหลังบ่
มา ป่าสอนเนาะ
อืม
สอนต่อประตองว่างสอนเด้อต้องแสบไหม
ต้องตังให้ไผเด้อตุ้มเฮา
เออ
แล้วเขาไม่มีอาหาร
แม่นอยู่ประตูตั้งผู้ใดแล้วมันนี่
การเฮ็ดอยู่
คานเนี้ยที่
เฮา
กินเข้าเลยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เข้าเอ็มกันเลย
อิ่มแล้วเขาก็นอนเป่าเขาก็กินมาอีก
อืม อืม
โอ้ พวงไข่ครับพี่น้อง ก็ต้องทอน
ไปต้องพาอยู่ไหม
ห่วย
ไปนะ
เขาเสียงมาแล้วผมต้องตายให้
ตีนอ
มันก็จะพอแล้วเนาะ
ดีดีแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวไงแล้วบัดนี้
ใส่ไปเข้าขวด
อะไร
กระเป๋าเป็นหยังบ่
น้ำแซ่บแซ่บพี่น้อง
เนี่ย
คอยว่าสดน้ำว่าสั่นไหม
ต้องเลยเขา
แซ่บบ่น้ำบ่เนาขึ้นเบิ่ง
เออแซ่บพอน้ำหมดแล้วเนาะ
ฟังเสียงหายใจแล้วพี่น้อง
ปั่นเขา
แซ่บก็สิแซ่บมาเลยกินนั่งกินเขาข้างตัวนี่ล่ะ
เราถึงจะบอกเอาจักขวด เอาแล้วขวดเขาจะเอามาหายเขาเอาขวดมาหาย
แล้วน้ำแกงลูก
ก็ดีเลย ไม่ได้ถุงผสมไม่ดี
บ่เอ็ม
เราเก็บขวดไว้เลยเต็มถุง เอาไว้แต่แม่แม่ก่อนเพื่อทำไมส่งขวดของก่อนที่นี่
โอ้ น้ำแค่น้อยกว่าพวกครับ
พอใหญ่หัวขวดก่อนแล้วมาให้ได้หนึ่ง
กดแต่น้ำหลายก็เลยแซ่บแซ่บ
แล้วลงไปผลไหมน่ะ
อ่าน้ำใจร้ายกับมันเสียไปเนาะ ถือว่าเวลาใส่อันนี้ก็โอเคแล้ว
น้ำจากหัว
ให้คนที่ใส่ตักลง
ว่า มันค้าผ่านเลยวะเนาะ
ยาบอกยาบอก
ไอ้กุ้มตักนะ
ยาบอกยาบอก
อย่าให้อีสายตักไอ้กุ้มตัก
อย่าสั่งรู้หลายอย่าสั่งรู้หลาย
ตัก
สั่นได้เนี่ยมันสั่นใจได้เนี่ย
อืมมันบ่แซ่บย้อนอีสายนี่แหละไอ้กุ้มตักแล้วแล้ว
หิวหิวเขาไม่แซ่บ เออ เดี๋ยวเอาตักเอา ตักในคนขวาเนี่ยครับ ตักให้เบิ่งเลยครับ
คนขวาก็ถนัดเลยเนาะ
เออ แม่นจะมันหยกซอย
จองอะไรแกอยู่ได้กินแล้วนอนได้
ตะกี้มันหยกซอย อ๋อ ของนอนมา
แกนอน
เออได้ลบได้มองลบไปแล้วบ่ายได้
ตีตีตีตัวนอนมันน่ะ
เออ
เอาบ่
มือคืนนี่ นอนเกี่ยวลุกขึ้นบอกพริกเต็มอยู่นอนยายสาย
มันเองนี่มาแตะ
ถอดปอกมันถิ่มแล้วก็แล้วเลย เมื่อเราพริกตีหัวตาเนาะแล้วที่ตักทามันสุ่ม
เนี่ยไกลกันนัวครับไกลบ้านก็เลยนัว
อืม
ไก่บาทกับไก่กรุงเทพ เอามันซื้อได้ถุงหนึ่งก็ได้ไข่หลายหน่วยอยู่
ถุงเดียว
เดียวมันบ่มีเด็
อันนี้ไม่ได้ใครยังไง
อืม แล้วแต่
ลาแล้วพี่น้อง
เออ
ฝากส่องอิสานบ้านบะฮีเลยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ
มาครับมา เสียงกันครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนนะจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เขากันคลิปหน้า มือแรกนี่แหละ
ยัง